อืม เอาละครับพี่เชน วันนี้ อาเจียมจะมาแนะนำวิธีการ หายปอดแล้วก็ได้ความรู้สึกของหุ้มกระดูก แล้วก็จะมีคอเอาท์ด้วยเพราะว่าแน่นอนบันทึกมันถูกสั่นสะเทือนบันทึกในระดับหุ้มกระดูกนะครับมันสั่นสะเทือนมันก็ต้องปลดปล่อย สัญญาณออกมาเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วที่แน่นอนเราจะได้ยาชื้นแล้วก็แจ่วฮ้อนนะครับเมื่อกี้ผมทำไปแล้วแหละแต่พอดีว่า ไอตัวเรคปอร์ดเนี่ยมันไม่ทันงานเราไปดูเลยครับ จุดเริ่มต้น วางสองมือสองเท้านะครับผมทำในแนวราบ แนวดิ่งก็คือ แขนกับขานั่นแหละโอเคเราไปดูแนวราบกันครับ เบ็ด แล้วเราเริ่มต้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบช้าๆนะครับผมก็ เริ่มช้าไม่ต้องรีบ เนี่ย ควรมากของพวกนี้อยู่ใน Google เอ้ยไม่ใช่อยู่ใน ไอ จี นะครับ ใน YouTube กับในแพลตฟอร์มอื่นไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่คือพัก พื้นขอสะอาดหน่อยนะไม่งั้นมือเจ็บหรือไม่ก็ใส่ถุงมือเอานะครับ เนี่ยไปแล้วเริ่มไปแล้วเนี่ย ไปแล้วครับได้แขน ได้หุ้มกระดูก ได้แขนขวาบัดบิดนี่ครับ พัก เห็นไหม โชคปอดหรือหายปอดมันก็มานะครับหายปอดต้องใส่หูฟังถึงจะรู้นะครับ เนี่ย อ๋อ อันนี้ได้ได้ได้ เหมือนว่าจะได้หุ้มกระดูกของขา บิดเข้าไป ทำไปตาม ความรู้สึกนะครับ พื้นมันไม่สะอาดไม่ได้เตรียมพื้นก่อน พักเนี่ยอย่างนี้คือพักอย่าหัวเข่าลงนะครับแต่ส่วนพักก็ สามารถ ไปทำอย่างอื่นได้รองเท้าขอกระชับนะฮะ นี่นะก๊อปดังแก๊บเลย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับเพื่อน อะไรมาครับ โอ้ยปอยปอย กางเกงในขนมจีนมะพร้าวส้มโอโอ้ยรสช่องโอ้ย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  เออปอย พัก อืม โอเคพัก หายปอด เนี่ยมันจะโชกไปเรื่อยโชกไปเรื่อย ความนึกคิดเอ่อหรือความทรงจำจะมาหมดนะครับที่เราค้างค้างนะฮะที่เรารับไม่ได้มันจะออกมาหมดนะครับอย่าไปตกใจ บันทึกมันจะหลอยออกมาตามเหมือนกับยาชื้น เพราะในตัวมันเป็นแจ่วฮ้อนนะครับ มันก็จะออกมาหมด ไอ้ที่เราเห็นมาเนี่ยมันแค่ยาตัวหนึ่งน้ำยาง น้ำยางนะครับ เป็นยางเหนียวในร่างกาย วางมือดีๆนะครับระวังหัวทิ่ม หน้าแหกฟันแหกนะครับ เนี่ยหนังกรอบหนังแกบ โอ้ยขอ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 ยพลอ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 ย พลอย เบย พระ เดย เปย เปย เปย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  เอ้ย เปย พัก พักไปด้วย เปย เพนเพน เพนปากกา เพน เอ้ย โบยโบยโบย โอ้ยพัก โอเคไหม แค่นี้ เราก็ได้ ยาชื้นแล้วครับ อันนี้มัน ความรู้สึกนะครับ เห็นไหมโชกอะ ยาชื้นก็มาเนี่ย ยาชื้นมาหมดนะครับ เราแปลงอากาศให้เป็นยา ผ่านปอดหรือผ่านย่อขยายเนี่ยย่อขยาย ให้ลงพุง อืม โอเคไหม แค่นี้แล้วครับ เราก็ได้มาหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดเราก็มานั่ง เมื่อวานมีน้องเล็ก ที่ได้สูตรการ เอาหายไป เอาหายอากาศมาช่วยในการหายปอด เนี่ยน้องเล็กหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นขึ้นย่อขยายบนย่อขยายบนคืออยู่ช่วงบน ย่อขยายล่างคืออยู่ช่วงพุง ตรงนี้มันเก้าสิบ แปดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เราก็เลือกเอาสักลูกหนึ่งใส่เลยครับ อย่าลืมนะว่าถ้าร่างกายเราเกิดการโชกอยู่แล้ว ห้ามใช้หยุดนะครับให้ใช้ดูดดูครับ นี่คือมันโชกตามปกติมันดูดปกติของมัน มันที่เท่าไหร่วะตุ๊บตับมานะครับเอ้ยไม่ใช่อีบึ้มนะครับมานะครับมาเบิ้มเบิ้มเลยนะครับ ถ้ามันสัมพันธ์กันน่ะเราจะรู้สึกสบาย ถ้ามันไม่สัมพันธ์กันเราจะไอเราจะจามเดี๋ยวมันจะช่วยอย่าลืมว่าไอกับจามเป็นตัวปรับระดับนะครับถ้าไอเป็นย่อขยายถ้าจามคือยีเบิ้มครับมันปรับให้ เนี่ยมันเหลือประมาณหกสิบ หกสิบแล้วดูดเลยครับ ดูดแล้วหยุด รอทนดื้อคลายเห็นไหมก็ปล่อยเพราะพูดต้องปล่อย ก็ ทำดูปลอดภัย ถ้าเจอมึนขึ้นหัวกับเจ็บในร่างกายเจ็บในตัวหยุดทำเลิกเลยครับ กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆแค่นั้นเองครับ มันไม่เหมาะกับเราก็เลือกไว้แค่นั้นเท่านั้นเองนะครับ อาเจียน เจริญความรู้สึกครับ